กะลา ไม้รวม แล้วก็ไม้ไผ่ใช้มอเตอร์สามแรงอัดกะลาแบบไม่ต้องบดตัวตัดอัตโนมัติขายึดแบบ ซี เอ็น ซี แบบใหม่ระบบ swing arm นี่คือก้อนถ่านที่ได้นะครับ DiY บ้านนอกสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบเครื่องอัดถ่านจาก ที เอ็น บี ซี นะครับเครื่องอัดถ่านตัวนี้เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเครื่องอัดถ่านทั่วไปในท้องตลาดที่มีขนาดของมอเตอร์ที่เท่ากันนะเครื่องอัดถ่านรุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องอัดถ่านที่ดีที่สุดดีในด้านไหนบ้างเราไปทดสอบกันเลยครับส่วนแรกที่เราจะพาไปดูกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของมอเตอร์ในรุ่นนี้นะครับจะใช้มอเตอร์ของ Pioneer ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้จะมีกำลังอยู่ที่สามแรงม้าหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมอเตอร์สามแรงม้าเนี่ยมันสามารถที่จะผลิตถ่านอัดแท่งได้จริงเหรอมันจะทำให้เครื่องติดขัดหรือเปล่านะทาง ที เอ็น บี ซี นะครับได้ให้ข้อมูลมาว่า มอเตอร์ของ Pioneer นะครับเป็นมอเตอร์ที่ผลิตในไทยมีศูนย์รับประกันในประเทศไทยหนึ่งปีเต็มแล้วก็กำลังแรงม้าเนี่ยผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมให้กำลังแรงม้าที่เต็มกำลังแรงม้ามีการจัดวางสายพานเนี่ยให้สั้นที่สุดนะครับเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่าจะทำให้มอเตอร์เนี่ยรับภาระที่น้อยลงสูญเสียกำลังในการขับเคลื่อนสายพานที่น้อยลงเพราะว่าเราใช้สายพานที่สั้นลงนะครับทำให้เวลาการทำงานเนี่ยมันกินกำลังของมอเตอร์น้อยลงตัวเกลียวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูนะครับ เกลียวตัวนี้เป็นเกลียวชนิดพิเศษที่ใช้ขั้นตอนในการ ซี เอ็น ซี ผลิตขึ้นมาไม่ใช่การนำเหล็กมาพันเป็นเกลียวแล้วก็มีรอยเชื่อมตัวเกลียวชุดนี้เป็นเกลียวที่ไร้รอยเชื่อมฉะนั้นเนี่ยมันจะมีระยะของเกลียวและก็ร่องของเกลียวตรงนี้นะครับมีระยะที่เท่ากันตลอดเลยซึ่งข้อดีตรงนี้นะครับมันทำให้การลำเลียงตัววัสดุหรือว่าถ่านที่เราจะอัดเข้าไปมันมีความไหลลื่นมากกว่าทำให้ใช้กำลังของมอเตอร์น้อยลงฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์สามแรงสามารถที่จะอัดถ่านไม้เนื้อแข็งเช่นกะลาอย่างเงี้ยได้เลยนะครับโดยไม่ต้องทำการบดหลังจากที่เรารีวิวอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบอัดไอตัวกะลานะครับวันนี้เราเตรียมวัสดุไว้สามอย่างนะครับก็จะมีกะลาไม้ไผ่แล้วก็ไม้รวมนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปทดสอบเนี่ยเรามาดูส่วนประกอบอื่นๆก่อนนะครับทีนี้ ชุดเกลียวตัวนี้มันจะมีระบบ center lock มานะหมายความว่าไงหมายความว่าในขณะที่เราใส่เกลียวไปแล้วเนี่ยเรา run เครื่องเปล่าเนี่ยเครื่องแทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเราผมจะ run ให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ชุดเกลียว กำลังทำงานอยู่นะครับ แทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับนิ่งมากนะครับด้วยระบบ center lock ที่ออกแบบมาใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมหยุดเครื่องก่อน ด้วยระบบ center lock ที่ออกมาใหม่นะครับทำให้ชุดเกลียวตัวนี้ไม่มีการเสียดสีระหว่างการทำงานทำให้อายุการใช้งานเนี่ยมันยาวนานมากยิ่งขึ้นและย้ำอีกทีว่าชุดเกลียวตัวนี้เป็นชุดเกลียวแบบ ซี เอ็น ซี ไร้รอยต่อไร้รอยเชื่อมนะครับทำให้การลำเลียงก้อนถ่านเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นแน่นอนนะครับแล้วเรามาดูที่ชุดกล่อง control เนี่ยอันแรกก็จะเป็นไฟ power ก็คือจะเป็นไฟที่บอกว่าเราเปิดการทำงานของตัว circuit breaker หรือยังนะครับส่วนช่องที่สองนี่สำคัญนะครับจะบอกไฟบ้านของเราเนี่ยตอนนี้มันกี่โวลต์แล้วแล้วตัวแอมป์ด้านล่างเนี่ยก็คือบอกว่า มอเตอร์ของเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่ประมาณไหนนะครับซึ่งมอเตอร์ตัวนี้จะมีกำลังการทำงานสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับตัวนี้ก็จะคอยบอกว่าขณะที่ทำงานเนี่ยมอเตอร์กินกระแสไปกี่แอมป์แล้วเราสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัว on off นะครับก็เป็นตัวเปิดปิดมอเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ฉุกเฉินกรณีที่เราทำงานไปแล้วเราอยากหยุดเครื่องอัตโนมัติเราอาจจะบิดตัวนี้ไม่ทันเราก็ใช้มือตอกตัวนี้ลงไปนะครับถ้าเราจะให้มันกลับมาทำงานเหมือนเดิมเราก็บิดไปทางขวา เราดูตัวเครื่องคร่าวๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบอัดถ่านให้ดูกันครับ อันนี้เป็นถ่านที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเราผสมแป้งกับน้ำเรียบร้อยแล้วเรียงลำดับไปจากกะลาไม้รวมแล้วก็ไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวเราเอาไม้ไผ่ลงเครื่องทำการเทสให้ดูเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากถ่านไม้ไผ่นะครับตอนนี้เราเทลงไปในกระบะแล้วนะครับซึ่งกระบะตัวนี้ก็ดีไซน์ให้เราใช้งานง่ายขึ้นนะครับโดยมีตัวหลุมนะครับหลุมในการเติมถ่านเนี่ยอยู่ชิดมุมด้านซ้ายนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราสามารถใส่วัสดุได้เยอะนะครับแล้วเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับในการเขี่ยถ่านนะครับห้ามใช้มือเด็ดขาดนะครับเป็นอันตรายนะครับอันนี้เราใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับเอาไว้เขี่ยถ่านก็จะปลอดภัยนะครับโอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องเลยครับ โอเคถ่านเราเติมได้เลยนะครับเติมลงไปได้เลยนะครับแล้วเราก็ดูถ้ามันเป็นก้อนๆมันเหนียวติดกันเราก็หาอะไรเขี่ยมันลงไปนะครับ โอเคแบบนี้นะครับ อ่ะออกมาแล้วนะครับ ช่วงแรกก็ ยังเป็นก้อนไม่สวยเท่าไหร่เราต้องรอให้อุณหภูมิความร้อนตัวกระบอกตรงนี้นะครับให้ความร้อนมันได้ที่ก่อนนะครับแล้วผิวถ่านแป้งน้ำมันจะละลายรวมกันผิวมันจะเนียนขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับเราดูที่ผิวถ่านก่อนเนี่ยฮะ ต้องรอให้ความร้อนมันขึ้นก่อนนะครับตอนนี้ความร้อนยังไม่มีเท่าไหร่นะฮะ เห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหม ผิวถ่านเริ่มเนียนออกมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะอันนี้เราอัดออกมาเลยนะครับเริ่มมีความเหนียวแล้วนะครับนี่นะฮะ สังเกตนะครับถ้าผิวถ่านมันไม่เนียนนะครับมันมีรอยร้าวเนี่ยเราก็สังเกตง่ายๆคือแป้งอาจจะน้อยหรือว่าปริมาณน้ำอาจจะน้อยไปนะครับให้เราไปเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำนะครับในส่วนนี้นะครับเราต้องอาศัยประสบการณ์นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะหลังจากที่เราเพิ่มน้ำนะครับไปนะครับผิวถ่านเนียนเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะโอเคถ่านมีความเหนียวมากเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าโอเคอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าหักออกมาเห็นไหม ก้อนถ่านมีความเหนียวนะครับ สังเกตนะครับตัวก้อนถ่านที่ที่อัดออกมาน่ะ อ่าก้อนถ่านเวลามันเดินมาเนี่ยมันจะเดินด้วยความเรียบเนียนที่เสมอเท่ากันตลอดนะครับเพราะว่าตัวเกลียวนะครับที่เป็นเกลียวแบบ ซี เอ็น ซี นะครับมันจะทำหน้าที่ลำเลียงแล้วก็ป้อนถ่านสม่ำเสมอกันมันทำให้ก้อนถ่านตรงนี้มันไม่แกว่งไปแกว่งมานะครับตรงนี้นะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะฮะ อันนี้เรายังอยู่ที่ไม้ไผ่อยู่นะครับเมื่อกี้เราไปเพิ่มน้ำมานะฮะเห็นไหมฮะ อัดออกมาก้อนแน่นเนียนสวยยาวเลยนะครับ นี่นะฮะ ที่เราไปทำการปรับเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปนะครับถ่านที่ออกมาก็จะเนียนแบบนี้นะครับไม้ไผ่นะฮะ โอเคนี่นะครับถ่านนี้สามารถนำไปตากแดดได้เลยนะครับประมาณ สองถึงสาม วันก็จะแห้งสนิทครับก็สามารถบรรจุถุงนำไปขายได้เลยนะครับ สังเกตนะไม้เนื้ออ่อนเนี่ยเราใช้ปริมาณน้ำที่มากกว่าไม้เนื้อแข็งนะครับมากอยู่พอสมควรเลยนะฮะ โอเคนี่นะครับคือก้อนถ่านที่ได้นะฮะมีความเนียนสวยนะครับผสมเสร็จปริมาณน้ำปริมาณแป้งลงตัวนะครับอัดออกมาก็จะสวยเนียนแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ อ่ะนี่นะฮะเป็นแท่งยาวๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคหมดแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไม้รวมนะครับ นี่คือถ่านไม้รวมนะครับที่เราไปทำการผสมน้ำเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเทสอัดออกมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค โอเคป้อนถ่านลงไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูถ่านที่ออกมานะครับอ่าช่วงแรกนี้ยังเป็นถ่านเก่าอยู่นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูนะฮะนี่ฮะเราก็ป้อนถ่านลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้โอเค อ่ะนี่อันนี้เป็นถ่านเก่านะครับถ่านเก่าเราก็เอาไปยียี อัดใหม่นะครับอันนี้ถ่านที่เราเพิ่มน้ำมาเห็นไหมฮะ จะมีเงาเงาขึ้นมาก็คือเราไปเพิ่มน้ำนะครับผิวถ่านก็จะเนียน นะครับ ความร้อนตรงนี้ร้อนมากเลยนะครับเราต้องลองเอามือจับดูนะครับตรงนี้ความร้อนต้องร้อนมากๆนะครับมันจึงทำให้ตัวแป้งน้ำนะครับแล้วก็ถ่านผสมรวมกันกลายเป็นกาวนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมฮะ เนื้อเนียนเลยนะครับแบบนี้นะฮะสังเกตดูก้อนถ่านที่ออกมานะครับ มันจะบ่งบอกถึงความแน่นของก้อนถ่านนะครับรูปทรงของถ่านนี้ก็เป็นแบบห้าเหลี่ยมมุมโค้งนะครับ นี่นะฮะอ่ะยาวอ่ะโอเค นะครับหักออกมาแบบนี้นะครับ อ่ะ นะ สังเกตนะครับถ้าถ่านมันเหนียวเนี่ยมันมาจับตัวติดกันนะเราก็เขี่ยๆแบบนี้นะครับมันจะได้ทำงานต่อเนื่องนะฮะอันนี้คือก้อนถ่านที่ออกมานะครับ อ่ะ โอเค นะครับ อ่ะเนี่ยฮะถ่านมีความเหนียวนะครับ ทั้งเหนียวทั้งแน่นเลยนะฮะ อ่ะ สังเกตนะครับก้อนถ่านนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ การไหลเนี่ยจะไหลอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอก้อนถ่านไม่แกว่งไปแกว่งมานะครับแล้วก็สังเกต เสียงตัวเครื่องทำงานนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะบอกอัตราการกินกำลังไฟนะครับมอเตอร์เนี่ยสามารถรับได้ที่ ยี่สิบ แอมป์แต่ว่าตอนนี้กินอยู่ที่แปดอ่า แปด เก้าจุดแปด เก้าจุดเจ็ด แอมป์นะครับตรงนี้นะครับเห็นชัดไหมอ่ะเนี่ยฮะเก้านะ เก้าจุดหนึ่ง แอมป์นะครับก็คือมอเตอร์ทำงาน กำลังดีนะครับไม่ได้โหมกำลังจนมากเกินไปมอเตอร์รับได้ที่ ยี่สิบ แอมป์แต่ทำงานจริงเพิ่งจะใช้ไป เก้า แอมป์เองนะครับแสดงว่ามอเตอร์สามแรงเนี่ยสามารถรับได้แน่นอนนะครับอันนี้ถ่านยาวหล่นลงมานะครับ อ่ะโอเค อ่ะนี่นะครับนี่คือถ่านที่ได้นะครับอันนี้คือถ่านไม้รวมนะครับ เดี๋ยวเราไปทำถ่านกะลากันนะครับสุดท้ายเลยนะครับเราจะทำการทดสอบอัดกะลาแบบไม่ต้องบดนะครับก็คือผสมแล้วก็อัดออกมาเลยโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นได้เลยครับ โอเคอ่ะ นี่เป็นกะลานะครับฟังเสียงนะครับ เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับถ่านที่ออกมาอันนี้ยังเป็นไม้รวมนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าน่าจะหมดช่วงละ อ่ะโอเค ต่อไปก็จะเป็นกะลานะครับสังเกตที่เนื้อครับจะมีเนื้อกะลาออกมาเรื่อยๆนะฮะ อ่ะนี่ถ่านกะลาออกมานะครับสังเกตนะครับว่าไม้เนื้อแข็งเนี่ย เครื่องก็สามารถทำงานได้แบบสบายๆเลยนะครับมอเตอร์สามแรงนะครับ ดูการกินกระแสนะครับ อยู่ที่เก้านะฮะเนี่ย เก้าจุดสอง นะครับ เก้าจุดแปด แอมป์นะครับ เก้าจุดหนึ่ง นะครับอยู่ประมาณเก้าไม่ถึงสิบแอมป์นะครับ มอเตอร์รับได้ถึงยี่สิบแอมป์นะครับแต่ว่ากินกระแสตรงนี้อยู่ที่แค่เก้าอ่ะตัวนี้สิบแอมป์แล้วครับขึ้นมาที่สิบแอมป์ สิบจุดสอง แอมป์นะครับ อันนี้คือถ่านที่ได้นะครับ อันนี้เป็นกะลานะครับ นี่นะฮะ โอเคมีความเหนียวเลยนะครับสามารถอัดออกมาใช้งานได้เลยนะครับกะลา โอเคกะลารอบเดียวเลยไม่ต้องไปผสมน้ำเพิ่มนะครับใช้ได้เลยนะฮะ ถ่านมีความเหนียวมากเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่คือกะลานะครับ โอเคเราเติมไปเสร็จแล้วนะครับมีอุปกรณ์นะครับห้ามใช้มือนะ มีอุปกรณ์นะครับช่วยเขี่ยถ่านลงไปนะฮะ สังเกตผิวถ่านที่ได้ออกมานะครับเนียนเรียบเลยนะครับ อ่ะหักออกมานะครับอันนี้คือกะลา อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปสรุปให้ดูนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการทดสอบเครื่องในรอบแรกนะครับคือการนำถ่านนะครับมีไม้กะลาไม้รวมแล้วก็ไม้ไผ่นะครับผสมน้ำผสมแป้งแล้วอัดออกมาเลยสรุปนะครับตัวเครื่องตัวนี้ใช้มอเตอร์สามแรงสามารถอัดถ่านได้สบายๆนะครับไม่มีอาการติดขัดหรือเครื่องติดค้างใดๆทั้งสิ้นนะครับมอเตอร์เดินนิ่งเสียงเครื่องเงียบถ่านที่ไหลออกมาอย่างสม่ำเสมอนะครับก้อนถ่านสวยงามเลยนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นไม้กะลานะครับอันนี้เป็นไม้รวมนะครับอันนี้ก็คือไม้ไผ่นะครับแต่ ตอนนี้นะครับเครื่องอัดถ่านของ ที เอ็น บี ซี นะครับไม่ใช่ว่าจะสามารถอัดถ่านออกมาได้เลยโดยไม่ต้องทำการบดนะครับเราสามารถที่จะพัฒนาให้ก้อนถ่านของเรานะครับมีประสิทธิภาพมีความสวยงามมีเนื้อเนียนเนื้อแน่นได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละบุคคลนะครับว่าเราจะผสมและอัดออกมาเป็นก้อนเลยเราพอใจไหมสมมุติว่าถ้าเรายังไม่พอใจเราสามารถจะทำให้ ความหนาแน่นความเนียนความละเอียดเนี่ยเพิ่มขึ้นได้โดยใช้หัวบดของเครื่องอัดถ่าน ที เอ็น บี ซี ตัวนี้นะครับซึ่งเราจะทดสอบให้ดูนะครับว่าหัวบดตัวนี้มันจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะปรับความละเอียดนะครับแล้วก็ปรับระดับความร้อนในการบดได้ซึ่งหมายความว่าเครื่องตัวนี้สามารถที่จะบดร้อนได้ปรับระดับความละเอียดได้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ากระบวนการบดถ่านด้วยหัวบดของ ที เอ็น บี ซี เป็นยังไงกันครับไปดูกันครับ อันนี้ก็คือถ่านกะลานะครับเป็นชิ้นๆเลย นะครับที่เราทำการผสมน้ำผสมแป้งนะครับย้ำนะครับว่าต้องผสมน้ำผสมแป้งนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันไม่มีฝุ่นนะครับการทำงานมันจะได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มสตาร์ทเครื่องทำการบดกันเลยนะครับมาดูกันว่าไอหัวบดที่มันปรับความละเอียดได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนครับโอเคอ่ะ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ทำนะครับต้องมีอุปกรณ์นะครับช่วยนะครับอ่ะ นี่คือถ่านที่ออกมานะครับ เห็นไหมฮะ ยังไม่ละเอียดมากนะครับเราก็ปรับตรงนี้เข้าไป นี่ปรับตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็เติมถ่านไปเรื่อยๆนะครับ อ่าปรับตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มความละเอียด ของถ่านนะครับสังเกตง่ายๆนะครับถ่านที่บดออกมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความร้อนแล้วก็มีความเหนียวนะครับแบบนี้ใช้ได้แล้วเห็นไหมฮะเริ่มมีความร้อนมีความเหนียวแล้วนะฮะ อ่ะ เราอย่าลืมนะครับว่าเราจะปรับได้ก็ต่อเมื่อถ่านเริ่มไหลออกมาแล้วนะครับเราถึงจะปรับเข้าไปได้ถ้าเราปรับเข้าไปก่อนเนี่ยอาจจะมีปัญหากับตัวเครื่องนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ถ่านที่บดออกมาเนียนละเอียดเลยนะครับ เนี่ยฮะเหนียวด้วยนะฮะเนี่ย เราลองกำเป็นก้อนเนี่ยฮะ นี่คือข้อดีนะครับคือหัวบดตัวนี้มันปรับความละเอียดได้แบบนี้เลยนะครับถ่านออกมาเนี่ยจะเป็นเนื้อเหนียวมาเลยนะฮะแล้วไม่เป็นก้อนนะครับ จะเป็นเศษเล็กๆๆให้เราพร้อมเอากลับไปอัดได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เราป้อนลงไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะการทำงานนะครับมีอุปกรณ์ช่วยนะครับอย่าใช้มือนะครับ อ่าเขี่ยเขี่ยลงไปนะครับเพราะว่าถ่านมันเป็นชิ้นใหญ่ๆฮะมันติดกัน อันนี้ก็บดออกไปนะครับเห็นไหมฮะบดได้ไวนะครับเครื่องตัวนี้ตัวเดียวนะครับเป็นแบบ all in one นะฮะเราได้หัวตัวนี้ไปเนี่ยเราบดถ่านได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่านไม้อะไรเนี่ยเครื่องตัวนี้สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราอัดออกมาเราไม่อยากบดเราอัดออกมาเลยก็ได้นะครับถ้าเราพอใจในในผลผลงานหรือว่าก้อนถ่านที่ออกมาแต่ถ้าเราอยากให้ถ่านมันมีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับเราควรทำการบดก่อนนะครับด้วยหัวอัด อ่าไม่ใช่นะด้วยหัวบดนะครับขอโทษนะครับพูดผิดอ่านะละเอียดเลยนะฮะถ่านที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยพร้อมมาไปอัดได้เลย นะ เห็นไหมฮะ อ่ากระบะนะครับในการใส่ถ่านเนี่ยอ่ากว้างใหญ่นะครับทำงานง่ายนะครับแล้วหลุมที่เราเติมลงไปเนี่ยฮะมันอยู่ตรงมุมเลยนะครับมันทำให้พื้นที่ในการ วางถ่านเนี่ยมันเยอะขึ้นนะฮะอ่าเขี่ยแบบนี้นะครับเขี่ยลงไป นี่คือถ่านที่บดออกมานะครับ ก่อนที่เราจะบดให้เสร็จนะครับเราควรจะเอาถ่านที่บดแล้วเนี่ยไปใส่ประมาณสักสามกำมือนะครับเพื่อไล่เศษถ่านใหญ่ๆที่เราใส่ออกไปที่มันยังค้างในเครื่องให้ออกมาอย่างนี้นะครับ อ่ะนี่ นี่แบบนี้นะครับ อ่าเพื่อไล่เศษถ่านที่ค้างอยู่ในเครื่องให้ออกมานะครับแค่นี้นะครับกระบวนการบดเสร็จแล้วนะครับบดออกมาถ่านนี้จะร้อนละเอียดเหนียวเลยนะฮะ ขอมาไปอัดเป็นแท่งนะครับโอเคเดี๋ยวหลังจากบดเสร็จแล้ว เราจะไปอัดเป็นแท่งให้ดูเดี๋ยวเราจะมาเทสตัวตัดด้วยนะครับซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ตัวตัดถ่านนะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวตัดกันด้วยครับ ถ่านกะลานะครับที่เราทำการบดโดยใช้หัวบดที่สามารถปรับความละเอียดปรับความร้อนได้นะครับก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเตรียมจะอัดละทีนี้เราติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มนะครับก็คือตัวตัดอัตโนมัตินะครับก็เป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ทีนี้อธิบายตัวตัดนิดนึงนะครับตัวตัดตัวนี้นะครับข้อดีก็คือว่าตัวขาล็อกเนี่ยเป็นขายึดแบบ ซี เอ็น ซี แบบใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มระบบ swing arm เข้าไปเป็นแบบไหนนะครับระบบ swing arm เป็นแบบนี้ครับเนี่ยฮะเดี๋ยวรอยกล้องโฟกัสก่อน เนี่ยฮะเวลาที่ถ่านมันดันออกมาสมมุติว่ามันติดขัดที่ใบมีดนะครับมันก็จะมี swing arm เนี่ยรับเพื่อไม่ให้ตัวใบมีดตัวนี้งอแล้วก็เสียหายนะครับแบบนี้นะฮะ ซึ่งจะทำให้การทำงานเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือจุดที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ยังคงใช้ระบบเซ็นเซอร์เหมือนเดิมเพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยจะให้ความแม่นยำมากกว่าการใช้ limit switch นะครับตัวกล่อง control ตัวนี้จะควบคุมไฟที่ไปจ่ายให้กับตัวตัดด้วยนะครับหมายความว่าถ้าตัวอัดถ่านไม่ทำงานไฟก็จะไม่จ่ายมาที่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะไม่มีไฟนะครับตรงนี้จะมีไฟก็ต่อเมื่อเราเปิดการทำงานของเครื่องอัดถ่านนะครับโอเคก็จะมีระบบ safety มาให้แบบนี้ก็จะปลอดภัยกับผู้ใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นให้ ให้ถ่านออกมาก่อนนะครับเราปิดตรงนี้ก่อนนะครับปิดตรงนี้ก่อนเราเริ่มต้นอัดถ่านออกมาก่อนพอถ่าน ได้ที่แล้วได้อุณหภูมิอ่าเขาเรียกว่าความร้อนของก้อนถ่านได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดตัวตัดกันโอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นอัดถ่านออกมาเลยครับอันนี้คือถ่านที่เราทำการบดไปแล้วนะครับบดด้วยหัวบดที่ปรับความละเอียดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูก้อนถ่านที่ออกมากันครับ อ่า การเติมถ่านตรงนี้นะครับเราจะเติมให้เต็มก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าเราเติมแบบพอดีพอดีเราจะได้ดูรู้นะครับว่าถ่านมันไม่ได้ติดขัดกันนะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือก้อนถ่านที่ได้ออกมานะครับช่วงแรกยังไม่แน่นนะครับต้องรอให้ตัว กระบอกอัดตรงนี้นะครับมีอุณหภูมิความร้อนที่คงที่ก่อนนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ สังเกตที่ผิวถ่านนะครับยังไม่เนียนนะฮะ อ่ะเนี่ยเริ่มเนียนละเนี่ยถ่านมันจะเหนียวแน่นมากนะครับคือถ้าเราทำเราใช้มือจับเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถ่านที่ได้ออกมาเนี่ยมีความเหนียวแน่นมากกว่าถ่านที่อัดออกมาเป็นแท่งเลยนะครับถ่านที่ผ่านกระบวนการบดแล้วนะครับดูความยาวที่ได้ออกมาตอนนี้หกนิ้วแล้วนะครับ อ่ะเจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วเป็นไงเจ็ดนิ้วเริ่มเริ่มล้าวนะครับก็คือได้ความยาวประมาณเจ็ดนิ้วนะครับใครอยากทำถ่านก้อนยาวๆก็สามารถทำได้เลยโอเค เดี๋ยวเราจะ stop เครื่องก่อนนะครับ อ่ะ stop เครื่องทำไมเพราะว่าเราจะเริ่มต้นตัดนะครับตัวเซ็นเซอร์มันจะอ่านค่าเนี่ยเราต้องหักถ่านทิ้งไปก่อนนะครับก่อนเริ่มต้นเสร็จแล้วก็ทำการเปิด ตัวตัดอัตโนมัตินี่นะครับ หลังจากทำการเปิดเสร็จแล้วเราก็มา run เครื่องนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งลืมไปนะครับ จุดหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเราตัดไม้เนื้อแข็งนะครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงไม้เนื้อแข็งนะครับให้เราปรับความแรงในการตัดเช่นกะลาเงี้ยปรับมาที่หกนะครับสี่มันตัดไม่ขาดนะครับเราต้องใช้ความแรงในการกระแทกที่แรงสุดเลยนะครับก็คือหกนะครับห้าถึงหกแต่ความแรงระดับห้าถึงหกห้ามตัดตัวเปล่าเด็ดขาดนะครับมันจะทำให้ชุดการตัดนี้ได้รับความเสียหายนะครับเราจะตัดได้เฉพาะตอนที่มีถ่านไหลออกมาเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคปรับไปที่หกนะครับเปิดเครื่อง แล้วก็มา อ่ะรันนะครับ เดี๋ยวพอถ่านออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะตัดอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคนั้นเราเติมถ่านไว้นะโอเคเห็นไหมฮะ ตอนนี้เราตั้งระยะก้อนถ่านไว้ที่ประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ให้ตัด อ่ะเห็นไหมฮะ สังเกตนะครับระบบสวิงอาร์มก็ทำงานนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะ จะมีการขยับตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันใบมีดคดงอนะครับ อ่าเห็นไหมฮะอันนี้คือระบบสวิงอาร์มที่เราเสริมเข้าไปนะครับด้วยขาจับแบบ ซี เอ็น ซี นะครับแบบใหม่ อ่ะ นี่นะครับนี่คือก้อนถ่านที่ได้นะครับ มีความแน่นเหนียวหนักนะครับ ใครที่ต้องการถ่านที่มีคุณภาพนะครับก็ให้ทำการบดด้วยหัวบดของเครื่องถ่าน ที เอ็น บี ซี นะครับก็จะได้ถ่านที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะอันนี้เรา test ให้ดูนะครับเป็นกะลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะตัวตัดนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเราสามารถเลือกใส่ไปกับเครื่องหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ อ่าแล้วแต่คนที่ชอบนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะ นะ ถ่านที่ออกมานี่เนียนเหนียวนะครับหมดแล้วนะครับถ่านที่ทำการบดแล้วนะครับ นี่นะฮะ โอเค โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้หลังจากที่หมดแล้วนะครับเราทำการ stop เครื่องตรงนี้นะครับหรือกดปุ่มหยุดฉุกเฉินนี้นะครับ ตัวตัดเนี่ยมันก็จะทำการตัดไฟไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับต่อให้เราเอามือผ่านเซ็นเซอร์ยังไงมันก็ไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือก้อนถ่านที่ได้ออกมานะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงนะครับ เนียน แน่น สวยงามนะครับอันนี้คือกะลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนำไปตากแดด สองถึงสาม วันเนี่ยก็สามารถนำไปขายได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีครับ บทสรุปนะครับของเครื่องอัดถ่าน ที เอ็น บี ซี จากที่เราได้ทำการทดสอบตั้งแต่ต้นมาแล้วนะครับเครื่องตัวนี้นะครับสามารถที่จะอัดถ่านจากไม้อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกะลาเป็นไม้รวมเป็นไม้มะขามหรือไม้อะไรก็แล้วแต่หรือวัสดุทุกอย่างที่เราสามารถเผาเป็นถ่านแล้วนะครับเราสามารถนำมาอัดเป็นแท่งได้เลยด้วยเครื่องอัดถ่าน ที เอ็น บี ซี อย่าลืมนะครับว่าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีในการ ผลิตใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับไม่ต้องใช้มอเตอร์ที่มีกำลังมากๆแล้วนะครับใช้เพียงมอเตอร์สามแรงเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมทำการทดสอบตั้งแต่ต้นมานะครับสามารถอัดถ่านแบบว่าเอาถ่านเนี่ยนะครับมาผสมน้ำผสมแป้งแล้วอัดออกมาเป็นแท่งได้เลยโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการบดแบบนี้ก็ทำได้นะครับหรือถ้าใครอยากเพิ่มประสิทธิภาพนะครับคุณภาพของถ่านให้ดีขึ้นนะครับเพื่อไปแข่งขันในด้านของราคานะครับเครื่องอัดถ่านของ ที เอ็น บี ซี นะครับก็จะมีหัวบดนะครับที่สามารถปรับความละเอียดได้ปรับความร้อนในการบดได้ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเครื่องอัดถ่านหนึ่งเดียวที่มีระบบนี้เข้ามานะครับเรามีเครื่องอัดถ่านเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับเป็นเครื่องอัดถ่านแบบ all in one ของจริงนะครับไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆเพิ่มเติมสามารถผลิตถ่านขายได้จริงนะครับโดยรันที่มอเตอร์สามแรงเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่ามอเตอร์สามแรงทำงานได้จริงไม่มีติดขัดแน่นอนนะครับและเครื่องอัดถ่านตัวนี้นะครับจัดจำหน่ายโดย DiYบ้านนอกนะครับเป็นในรูปแบบของบริษัทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อไปนะครับเราจะมีคลิปวิดีโอแนะนำวิธีการทำสอนอัตราส่วนผสมต่างๆวิธีการแก้ปัญหาถ่านแตกร้าวอะไรต่างๆพวกนี้เราจะมีให้ทั้งหมดนะครับรวมทั้งคู่มือการประกอบการใช้งานการดูแลรักษาตัวเครื่องนะครับใครที่อยากจะได้เครื่องนะครับเรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับสินค้ารับประกันประสิทธิภาพของตัวเครื่องถ้าซื้อไปแล้วไม่สามารถทำงานได้อย่างที่เรารีวิวไว้นะครับเรายินดีคืนเงินให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับส่วนเรื่องของราคาเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดในแต่ละแบบให้ที่ท้ายคลิปนะครับถ้าใครมีคำถามข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถสอบถามมาได้ที่ Facebook ไลน์ และเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับเราจะมาแนะนำนะครับวิธีการเลือกถ่านที่มีคุณภาพนะครับสมมุติถ้าเรามีถ่านที่มันไม่มีคุณภาพครับเราจะทำอย่างไรให้ถ่านของเรามีคุณภาพในการผลิตถ่านอัดแท่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแนะนำครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ